มีที่อยู่อยากจะปลูกยางจะปลูกได้ไหมหรือว่าปลูกยางไปแล้วเจอปัญหาเยอะมากดูแลก็ยากนะครับเป็นเพราะว่าเราปลูกในพื้นที่ที่ไม่ควรจะปลูกยางอย่างยิ่งเลยหรือเปล่าคำถามเกี่ยวกับพื้นที่ว่าควรจะปลูกยางได้ไหมปลูกยางพันธุ์ไหนดีพื้นที่แบบนั้นแบบนี้นะครับผมเคยตอบไปครั้งหนึ่งแล้วครับว่าการที่เราปลูกในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็ปลูกได้เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการดูแลใช้ทุนใช้เวลากับมันมากกว่าพื้นที่ที่มันเหมาะสมนั่นเองนะครับพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกยางเบื้องต้นเลยก็คือต้องมีปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอนะครับถ้าแล้งจัดจริงๆเนี่ยยางมันต้องผลิตน้ำยางที่ต้องอาศัยน้ำเป็นวัตถุดิบหลักๆนะครับถ้าน้ำน้อยมันก็ให้ผลผลิตน้ำยางน้อยนั่นเองดังนั้น อันดับแรกๆเลยต้องมีปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอแล้วก็ไม่แห้งแล้งจนเกินไปนะครับสภาพดินก็ต้องค่อนข้างจะออกร่วนๆหน่อยนะครับถ้าทรายจัด ลูกรังจัดเนี่ยเราก็ต้องดูแลเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นพื้นที่เบื้องต้นแต่ถ้าที่สำคัญที่สุดแล้วไม่ควรที่จะปลูกอย่างยิ่งเลยเป็นพื้นที่แบบไหนนะครับ เราคงจะเคยได้ยินนะครับว่าอย่าปลูกยางในนานะครับเพราะว่า1เลยนะครับปัญหาสำคัญนอกจากความอุดมสมบูรณ์ของดินในนามันจะต่ำแล้วเนี่ยมันก็คือเรื่องของ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับน้ำใต้ดินมันตื้นครับพื้นที่ที่เราจะปลูกยางเนี่ยจะต้องมีระดับน้ำใต้ดินลึกมากกว่า1เมตรดูจากหน้าจอได้เลยนะครับ เวลาที่เราขุดลึกลงไปจากผิวดินหน้าดินเนี่ยขุดลึกลงไป อย่างน้อยๆ1เมตรเนี่ยเราจะต้องไม่เจอน้ำใต้ดินครับพื้นที่แบบนี้จะทำให้ระบบรากของยางมีปัญหาง่ายนะครับเกิดปัญหาเรื่องโรคระบบรากได้นะครับกลุ่มของโรครากเน่าโคนเน่ารากขาวรากแดงรากน้ำตาลก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าสภาพพื้นที่แบบปกตินั่นเองครับดังนั้นพื้นที่แรกที่ไม่เหมาะสมที่จะปลูกยางเลยก็คือระดับน้ำใต้ดินตื้นเกินไปครับขุด1เมตรแล้วเจอน้ำอย่างเงี้ยครับสำหรับพื้นที่แบบนี้นะครับเราก็สามารถแก้ไขหรือว่าบรรเทาปัญหาเบื้องต้นได้อย่างสมมุติว่าคนที่ปลูกยางในนานะครับก็คือการยกร่องครับแต่ดูตามภาพเลยนะครับเวลาที่เรายกร่องปลูกยางขึ้นมาในนาเนี่ยนะครับปัญหาที่มันตามมาก็คือว่าดินที่เราขุดขึ้นมาถมเนี่ยนะครับมันจะมีความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยต่ำมากหรือเป็นดินดานเป็นดินซีแลกเป็นดินลูกรังหินกรวดเยอะนะครับดังนั้นดินพวกนี้การปลูกยางในช่วงแรกๆที่รากมันยังลงไม่ถึงดินเดิมเนี่ย การที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยประเภทปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เยอะๆเพื่อเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินเพิ่มโอกาสในการระบายน้ำดูดซับธาตุอาหารมีอากาศแทรกในดินมีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมที่ครบถ้วนเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องดูแลพื้นที่ที่ยากกว่าปลูกในดินที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองครับแต่มันก็พอบรรเทาเบาบางหรือว่าทุเลาได้ครับไม่ว่าเราจะปลูกพืชอะไรถ้ายกร่องปลูกเอาดินที่ไม่สมบูรณ์ขึ้นมาไว้หน้าดินแบบนี้การปลูกจะต้องดูแลเยอะเป็นพิเศษนะครับพื้นที่แบบที่2ที่ไม่ควรจะปลูกเลยนะครับสำหรับยางก็คือ พื้นที่ที่หน้าดินตื้นความหมายของคำว่าหน้าดินตื้นหมายความว่าเวลาที่เราขุดลงไปจากผิวดินนะครับลงไป1เมตรเจอชั้นดินดานดินแข็งหรือว่าเจอชั้นหินที่เป็นแผ่นหินแข็งแบบนี้ครับส่วนใหญ่มักจะเจอพื้นที่เชิงเขาพื้นที่ลาดเอียงนะครับเพราะว่ามันถูกน้ำกัดเซาะตัวหน้าดินเนี่ยมันบางลงไปแล้ว บริเวณภูเขาต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะมีชั้นหินซ้อนตัวอยู่ดังนั้นถ้าหน้าดินตื้นเกินไปต้นยางที่เราไปปลูกมันก็จะเกิดการโค่นล้มหักล้มได้ง่ายระบบรากที่จะไปหากินถ้าไปเจอชั้นหินชั้นดินดานที่แข็งนะครับไม่มีน้ำอยู่การเจริญเติบโตมันก็ย่อมจะไม่ดีนั่นเองครับพื้นที่แบบนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะปลูกยางเพราะนั้นถ้าขุดลงไปลึกประมาณ1เมตรไม่ถึง1เมตรแล้วเจอชั้นหินชั้นดินดานเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะปลูกยางครับทั้งไม่อุดมสมบูรณ์ขาดน้ำได้ง่ายโค่นล้มได้ง่ายพื้นที่เนี่ยอันตรายมากครับถ้าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับเราก็ลองดูนะครับว่าต่อให้มีชั้นหินชั้นดินดานก็จริงครับแต่กว่าที่เราจะขุดลงไปเจอเนี่ยมันลึกเกินกว่า1เมตรแบบนี้ครับเราก็สามารถปลูกได้นั่นเองครับอันนี้เป็น2สถานที่หลักๆนะครับก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำขุดลงไปไม่ถึง1เมตรก็เจอน้ำแล้วแล้วก็พื้นที่ที่ขุดลงไป ไม่ถึง1เมตรเจอชั้นหินชั้นดินดานชั้นดินแข็งมากๆนะครับไอ้แบบนี้จึงไม่เหมาะที่จะปลูกยางเวลาที่เราปลูกไปแล้วก็จะเจอสภาพปัญหาดินที่เรายกร่องยกคูขึ้นมาปลูกเป็นดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์เวลาที่เราปลูกลงมาแล้วนะครับช่วงยางเล็กรากเจริญเติบโตได้ยากขาดธาตุรองธาตุเสริมเป็นจำนวนมากครับเพราะนั้นการดูแลพื้นที่แบบนี้ก็ต้องทำเป็นพิเศษทำให้ดีขึ้นด้วยความเข้าใจนะครับ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการจัดการสวนยางการทำสวนยางการใส่ปุ๋ยทุกๆเรื่องนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ครับถ้าเป็นคำถามที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอตอบให้ใครไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้กดติดตามได้เลยครับทุกๆช่องทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ